สวัสดีค่ะ มีรถสภาพสวยๆมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆเดือนละ 5,000 กว่าบาทเท่านั้น เป็นรถ eco car ที่ประหยัดน้ำมันและน่าใช้สุดๆเลยนะคะ Nissan Almera เครื่องยนต์ 1,200 เกียร์ออโต้ปี 2015 ค่ะ ด้านในก็จะเป็นเบาะผ้านะคะ นิ่มมากๆเลยนะคะ Airbag ABS กุญแจรีโมทนะคะ คันนี้ประหยัดสุดๆเลยค่ะ สามารถเติมน้ำมัน E20 ได้ด้วย ขอฐานเงินเดือนในรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะที่ 12,000 บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ใครกำลังมองหารถ eco car ประหยัดน้ำมันแล้วก็ขับดีแนะนำเป็นคันนี้เลยค่ะ น่าใช้สุดๆเลยนะ ไมล์วิ่งน้อยมากๆเลยนะคะ เลขไมล์ที่ 65,000 กิโลแท้ๆนะคะ ประวัติเช็คศูนย์ตลอดนะคะ เป็นรถมือแรกค่ะ น่าใช้สุดๆเลยค่ะ มีสเกิร์ตรอบคันสปอยเลอร์หลังอีกต่างหากนะคะ ติดฟิล์มพร้อมเลยค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมในการจัดไฟแนนซ์กับแอมได้เลยนะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากอย่างที่คิดเลยค่ะ Nissan Almera เครื่องยนต์ 1,200 เกียร์ออโต้ปี 2015 ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 0925050858 ติดต่อแอมค่ะ